ตอนนี้ทุกคนรอ เก็บกระดูกนะฮะ อืม ขึ้นอีกครับขึ้นอีกครับขึ้นอีกครับ อ่าพอแล้ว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 อ่าดันเลยครับ ใกล้ไฟหน่อยครับ ดันเลยครับดันเลยดันเลย ดันเลย อ่าพอพอพอใกล้ไฟยังใกล้ไฟไหม อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเอานี้ออกก่อนเอาเหล็กออกก่อน อ่าเอา โอเค อ่าโอเคโอเคเอาเอา เอาสิครับเอาสิเอาโอเคเอาออกเลยกดเลยกดเลยกดเลย กดเลยครับ ปิดเลยปิดเลย
หมดแล้ว หมดแอร์แล้ว หมดนี่แต่
โอเคไหม เอาเผาศพไร้มลพิษนะครับวันนี้ ที่ขอนแก่นนะขอนแก่น อ่าติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ตัดเห็นป่ะ เอาควันหายแล้วมานี่แค่เบอร์หนึ่งนะ ตัดได้มา โอเค เห็นไหม วันนี้มาเผาศพที่ขอนแก่นนะครับขอนแก่น เคสเรื่อง เผาศพกันอยู่นะ อันนี้เผาศพจริง
คนคน คน คน แล้วเต้นมานี่มันอยู่ไม่ไม่เรื่อย
อ่ะปล่อยเลยเกิดขึ้นเลยครับเอาเตรียมไม้เคลียร์ครับเตรียมไม้เคลียร์ ขึ้นอีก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  ขึ้นอีกครับพอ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 หยุดก่อนเห็นไหมเอาดันใกล้ไฟครับดันกลมๆอ่ะไอตัวดำๆอ่ะท่อนดำๆอ่ะครับเอาดำๆเอาดำๆครับดำๆเออเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยพอพอ
มันติหัวคน
อ่า อ่าอ่าอ่าแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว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 เพิ่งปิด อ่าดันเข้าอีกนิดนึงครับดันดันเข้าไปอีกนิดนึงดำๆอ่ะ
ดันเขายังนึง
อ่าอ่าอ่าก้อนก้อนกลมๆดำๆอ่ะครับอาจารย์ครับอ่าดันไปนิดนึงอ่าพอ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  นั่นแหละนั่นแหละ พอพอปิดประตูปิดประตูครับปิดประตู ฮะ เผาเผาเผาไปกี่นาทีแล้วไม่รู้ เราเราเผาไปกี่นาทีแล้วครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีได้ป่ะ ฮะ
สามสิบเก้านาที
โอ้โหโอ้โหตกหมดแล้ว
เร็วเนาะเร็วเนาะ
โอ้โหนี่ไหวเกิน
อยากให้มันเร็วแบบนี้แหละ
อ๋อสี่สิบนาที
เออ
หมดแล้ว
ทำไมมันจะได้ประหยัดลมเตาก็เลยเย็นเฮ้ยหมวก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 
โอเคโอเคโอเค
โอเคไหมเนี่ย